สวัสดีทุกคนวิดีโอนี้เป็นอีกหนึ่งวิดีโอที่ค่อยได้บันทึกเอาไว้ตอนเดินทางไปเมืองทุลโคมแข่งเวียงจันเป็นอีกหนึ่งวิดีโอที่อยากฝากให้ทุกคนนั่นสวยหับสมเนะตั้งแต่ต้นจนจบเพราะว่าทุกคนจะได้เห็นหลายมุมมองหลายความแตกต่างหลายรูปแบบของวิถีชีวิตของปราชาชนสองฝากทางสองเมืองนั่นเองและที่สําคัญทุกคนจะได้เห็นวิวธรรมชาติสองฝากทางเนาะ ไปน้ำกันพ้อมกันเลยและเป็นวิดีโอหนึ่งทีคิดว่าหนึ่งปีเขาจะหาโสมได้งากเนาะเพราะว่าถ้าว่าเปลี่ยนฤดูนี้ไปแล้วธรมรมชาติจะเปลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งและความสวยงามก็จะเปลี่ยนไปตามกันนั่นเองจุดเริ่มต้นแมนเริ่มตั้งแต่สีแยกไฟแดงโนนสะอาดเมืองไทธานีนาคหลวงเวียงจันไปตามเส้นทางเลขทีสิบมุ่งหน้าไปแขวงเวียงจนันจะไปสินสุดอยู่ทีเขื่อนน้ำหมังสามหนองเมืองทุลคมแข่งเวียงจนัน ก่อนจะไปหับสมคลิปวิดีโอนี้น้ำกันตั้งแต่ต้นจนจบเนาะฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามและกดคอมเมนต์ในกล้องคลิปวิดีโอนี้ให้แน่เดอ้อหากว่ามีคำถามหรือข้อซีแนะนำก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้เติมในกล้องคลิปวิดีโอนี้เนาะ ิดีโอนี้กะเป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบขับรถซมวิวธรรมชาติเนาะชมวิถีชีวิตของปราซารสนแต่ละท้องถินอ่าชมวิถีชีวิตของปรสาซารสนสองากทาง2เมืองแล้วก็เฮาก็จะได้เห็นหลๆในรูปแบบหลายๆในความแตกต่างกันไปแต่ละท้องทินเนาะบริเวณที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้หันจาแมนเป็นเขตของบ้านโนนบบแกวแล้วก็ทั้งงอนเนาะนี่ เส้นทางเ้งนนีแมนเส้นทางเลขที่สิบเนาะที่เขาจะมุ่งหน้าออกไปใส่แขวงเวียงจันเมืองทุลคมเนาะละกะเข้าสู่เมืองตั้ง่างของแข่งเวยงจันนั่นเองเป็นอีกหนึ่งเส้นทางเนาะ้าวาเขาจะไปแข่งเวียงจันก็สามารถไปได้สองทางเนาะหนึ่งก็คือเขาจะใส่ทางดวนอ่าเวียงจันวังเวียงก็ได้เนาะหรือจะใส่เส้นทางนี้ก็ได้คือกัน ขอบเขตบริเวณนี้ถือได้ว่าเป็นจุดสูงของการค้าขายในเขตทางงอนเนาะกัว่าได้เพราะว่ามีตลาดแล้วก็มีห้านค้าขายเครื่องทรงขายเครื่องย่อยและที่สําคัญก็คือมีห้องหมอเมืองไซธานีเนาะก็คือ,อยุ่ทางกล้ามขวามือนี่เองอยุ่ทางโค้ง,งนี่นี่เนาะที่ทุกคนเห็นป้ายใหญ่ๆหฮั่นจะเป็นห้องหมอเมืองหรือหลายหลายคนจะเอื่นว่าห้องหมอทางงอนนั่นเอง ตลาดทั้งงอนเนาะ,ะแตกอร์ฮันแมนจะบอค่อยใหญ่ปานนี้เนาะแต่ว่ามาฮอดปัจจุบันนี้เพิ่นได้มีการปรปับปรุงใหม่และการสร้างอาคารใหม่ขึ้นมาสร้างความอำนวยความสะดวกขึ้นมาเนาะทางด้านหน้าที่ทุกคนเห็นฮันะกะแมนเป็นขวา้ขมน้ำเงืมเนะระวางบ้านทาสว่างไปหาบ้านไฮนั่นเอง ด้านลุมของขวานี่จะแมนเป็นเหือแพทางงอนเนาะอ่าหลายคนก็นจะได้ยินเพิงคําว่าสาวเือแพยเนาะนี่ป็นเฮาแพยทีไสในการลองชมวิวตามสายน้ํเงืมเนาะผู้ใดมักเที่ยวธรรมชาติแบบกินอาหารไปน้ําแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ตามสายน้ำเงืมนมรรมแบบกนาานลับม,ม,ม,มาได้เนาะทีเหฮาแพทางงอนนี่อยู่สดขวาทางงอนเด้อทัดจากเขาเมื่อเขาขาม มาจากฝากนั้นแล้วค่ะมาจุดนี้เขาก็จะเห็นว่าวิธีชีวิตของประชาศนในเขตนี้เนาะเพิ่นจะค้าขายในรูปแบบที่ขายเครื่องตามสายทางเนะรราะเพราะว่าจะเป็นเพิ่นจะน้าเอาหมากไม้แล้วกับพืชพักของพื้นที่ปลูกไว้ในสวนเอามาวางขายตามสายทางแบบนี้เนาะให้ทุกคนได้เห็นกันนี่และบางครั้งเนาะหมากไมมก็เพิ่นก็ซื้อมาแน่แล้วก็มีหมากไหมที่ขะปลูกเองในครัวเรือนของเพิ่นนั่นเอามาวางขายเป็นหมากไม้ตามฤดูเนาะทุกคน เส้นทางเส้นนี้กับโบได้ต่้งอย่างจากหลายๆเส้นทางในนครหลวงวิยงจันทร์เนางมนก็เป็นเส้นทางทั่วไปแต่ว่าถ้าเฮาได้ขับขี่รถมาแล้วเฮาเฮาสังเกตเบิงเ่งงนาะว่ามันจะมีความแตกต่างในโตของมันเองและมีความ สวยงามแล้วก็มีมนสเสน่ห์เนาะก็คือเฮาขี่รถมาแล้วเฮาค่ายคือกันกะวา่าเฮากำลังขี่รถเข้าอู๋มงของต้นไม้เนาะเพราะว่าสองากทางนี่แหละมันจะมีต้นไม้ใหญ่เนาะแล้วมันก็นจะโอบเข้าหากันยังซิเฮ็ดให้เฮาแบบขี่รถมาแล้วให้รู้ซึกความเย็นสบายเนาะหายใจโล่งได้มาฮอดจุดนี้ ทางด้านกัมไส้มือนี่ก็จะแมนเป็นโฮงงานที่เพิ่นผลิตเครื่องดื่มโคกนั่นเองเนาะป็นโฮงงานของอโคราโคราโคกเนาะอยู่ที่ประเทศลาวเฮาเนาะเพิ่นมาเปิดสาขาอยู่ที่บ้านไฮนี่บ้านพนไฮคําเนาะาว่าผู้ใหเนาะอยากกินข้าวลามแซบ่บข้าวลามสดซหดม่ทุกมือเนาะมาได้เนาะที่บ้านพนไฮคํานี่แหละตามสายทางนี่เพิ่นก็จะมี ทานตูบน,น้อยแบบนี้เลยเนาะขายข้าวหลามให้เฮาแล้วก็เผาให้เฮาไปพร้อมอ mm hmm. ผู้ใดมักแบบสุดไม้ทาพื้นเผาให้เฮาเอาก็ไดเนาะ mm hmm. ในช่วงระายะานี้นะกรเป็นช่วงระยะยังอยู่ในหน้าฝนอยู่เนาะในประเทศลาวเฮาก็จะเห็นว่าจะมีต้นไม้สีเขียวต้นหญ้าสีเขียวตามสายทางบางจุดก็จะเห็นไฮนาของปะชาสนนี่ทงนากว้างขวางเนาะ บรรยากาศดีได้ตามสายทางเนาะถาว่าผู้ใดมักในการท่องเที่ยวแบบขับรถไปน้าจังสิมวนนี่เนาะแล้วก็ได้เห็นวิถีชีวิตของประชาชนในแต่ละท้องถิ่นนี่อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแมนเขตของหัดเกียงเนาะนี่ก็จะเป็นเขตชุมชนของเขตหัดเกี้ยงนั่นเองเขาจะเห็นว่าออมีความแตกต่างไปในรูปแบบหนึ่งเนาะถาว่าเปรียบเทียบใส่เขตของทั้งงวนจังสิมันก็จะแตกต่างอีอกไหนมุมมองหนึ่งนั่นเอง เงือนซานของปลาซาโนในเขตนอกเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะเป็นเงือนวิลาอาจะเป็นสั้นทั้งถึงก็เป็นเงื่อนไม้ทั้งลุ่มเพื่อจะมีการต่อเติมกักามีกอดินจีออกมากกดินบล็อกเกาะเทือบปิดห้านขายเครื่องตามสายทางแบบนี้อันนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบในการวิด,ดารงชีวิตของปลาซาโนในเขตนอกก็จะเป็นลักษณะค่ายแบบนี้เนาะแต่ว่าเฮาขี่รถเข้าไปอีก ในเติบเนาะจะอ่าเป็นในอีกสุมสซนหนึ่งจะมีความแตกต่างไปในอีกรูปแบบหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือแบบว่านี่แหละคือเหตุผลที่คอยหมกักที่จะพาทุกคนเที่ยวตามสายทางอ่าพาทุกคนขับรถเลาะเบิงตามสายทางเขาจะได้เห็นในหลายๆรูปแบบเนาะก็คือนี่มาฮอดจุดนี่ก็จะเป็นทงนาสีเขียวอย่างสี่นเก็จะได้เห็นวิวพิวทัศน์ธรรมชาิในรูปแบบทงนาสีเขียวเนาะวิจักเดือนนี้ไปแล้ว เปนลนฤดูที่เพ้นเก็บเกี่ยวธรมรมชาติก็จะเปลี่ยนไปเด้เนาะจะเข้าสูหน้าหนาวตายหน้าหนาวไปแล้วกัเข้าซูหน้าแล้งความสวยงามก็จะบบมีแล้วเนฮอตต่อนั้นในระยะน,นี้ธรมรมชาติอากาศอยู่ทีประเทศลาวอยู่ที่นครหลงวงเวยงจันทน์ก็ยังดีอยู่เนาะเพราะว่ายังมีฝนตกบางมือ้อบางระยะถึงซี่อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นเนาะฮันวาเมือ่อใดฮอนกับบริฮ้อนหลายดอกเนาะกัอากาศพอดีอยู่ ท้องฟ้าสีคามเนาะต้นเข้าสีเขียวตามสายทางเขาแหนมไปอย่างโอม้มีความสวยงามเนาะค่อยๆขี่รถไปแล้วก็ค่อยๆสมสองฝั่งทางไปถาวรของโบฟ้าโบฟังไปใส่เนาะก็จะได้เห็นความแตกต่างของแต่ละท้องถิ่นของแต่ละพื้นทีเน่เนาะเห็นเงื่อนซ้นของประชาชซนเข้นวิถีชีวิตป้ายอย่างนี่เห็นการค้าขายของแต่ละท้องถิ่นจะมีความแตกต่างกันไปแล้วกะ็มีรูปแบบที่ ป็นของแต่ละท้องทินฮะนะจะมีลักษณะที่เป็นเฉพาะของท้องถินไผ่ท้องถินมันจังสีเนาะถ้าเอามาเปรียบเทียบส่กันแล้วหลายๆท้องถิ่นจังสิจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเจ้าเนาะจุดสินสุดของเมืองไซทานีตามเส้นทางสายนี้ฮันแมนบ้านคุดสามบาทเนาะบ้านคุดสามบาทกับป็นบ้านสุดท้ายของเมืองไซทานีเนาะกายจากบ้านคุดสามบาทไปกับจแมนก้าวเข่าสูเมืองทุลโคมแข่งวิ่งจันแล้ว สงามวิไลโอปาไมเมืองลาวสู้ซอแต่โน่อออกจากเดียวนี้เมืองลาวสิ้นสึกสงคราม mm hmm. วรเมื่อนะ่าเบิดนะาบานจะบอผอผ่านเจ้าอีกต่อไปสู้สนทนทานนานปีจนถึงวันนี้สีวิตเจ้าสดใสมวนพึกษา ด้านกั้มซ้ายมือนี่ก็จะแมนเป็นตลาดน้อยของชุมชนในเขตบริเวณนี้เนาะก็เป็นตลาดสุดท้ายของเมืองไซธานีแล้วเนาะวิจากตลาดนี้ไปก็จะแมนวิทเมืองไซธานีแล้วก้าวเข้าสู่เมืองทุลคมแข่งเวียงจันแล้วเนาะ เมื่อมาห่อจุดนี้แล้วก็จะสังเกตเห็นมีป้ายสีฟ้าเนาะอยู่ทางกล้ามขวามือที่เขียนว่าแข่งเวียงจันยินดีต้อนรับหมายคุ้มว่าเฮาได้ก้าวเข้ามาสู่เมืองทุรคมแข่งเวียงจันเป็นที่ฮียบห้อยแล้วเนาะสำหรับเมืองทุลคมนี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งเนาะทีมีสถานที่ท่องเที่ยวนี่มีหลายจุดเนาะหลายบอนเลยเนาะเพราะว่าลักลักๆก,ก็จะแมนแดนสวรรค์น,น้ำเงืมรีสอร์ทนี่เนาะหรือหลายๆคนเอิ้นว่าเป็นจุดที สมวิวหน้าเขืออ่อนน้ำางืมนั่นเองหรือว่าทะเลลาวนั่นเองเนาะเพื่อนจะมีมีเฮือให้เขาคอยบริการให้เขาอยู่แล้วเนาะอยู่ที่แดนสวรค์น้ำางืมรีสอร์ทนี่ท้าวาผู้ใดได้มาเที่ยวกับจากหูดีเนาะบรรยากาศดีดีสุดๆเลยเลยเนาะไปหอจุดนั้นเพราะว่าอ้อมหอบกับเป็นภูเขาแล้วก็จะเป็นทั้งหลังเขื่อนจังสีหลังเขื่อนไฟฟ้าน้ำางืมหนึ่งจังสีก็เป็นจุดสมวิวอีกจุดหนึ่งแล้วก็จะมีอีกหลายๆบ่อนเนาะ เือ่อนน้ำมัง้งสามอย่างสิจะจะเป็นยุดชมวิวคือกันถือว่ามีหลาย,ลายสถานทีเน่เนะใเ้เฮาได้เที่ยวชมในแข่งเวงจันร์ในเมืองธุรคมนี่แข่งเวงจันท์หาว่าเรื่องในส,าสถานที่พ่เด่นทีส่ส,สุดกับแม,มนวังเวียงพูดเนาะอันนั้นแนนอนอยู่แล้วเนาะได้รับคนจะหูงจักกันดีในเรื่องสถาน,าถานแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวน,นั่นเนาะ เฮามาหอดเมืองทุลคมแล้วถ้าเฮาเปรียบเทียบใส่วิวธรรมชาติต้นไม้เงื่อนสานวิถีชีวิตของประชาชนถ้าเปรียบเทียบใส่เมืองไซธานีที่เฮาขีร่รถไกยมาจังสิเฮาจะเห็นเลยว่ามีความแตกต่างกันหลายเลยทุกคนและเงือนสารของประสาชนก็แตกต่างจากเมืองไซทานีไปหลายคือกันเนาะส่วนหลายแล้วเฮือนสานของเพ่นนี่จะบบได้พุกติดกันเนาะ จะมีเดินบ้านที่กว้างขวางคนก็นจะปลูกต้นไม้ใบหญ้าใสต้นไม้กินมากต้นผ้าต้นม่วงจังสินะงั้นของเพิ่นก็นจะมีหลายเนาะเป็นอีกแบบหนึ่งให้เฮาได้เห็นถ้าว่าผู้ใดขี่รถกายไปซื้อ,อ,อโดยที่เฮาโบ้คอยจะสังเกตแล้วก็บโบคอยที่จะที่อาสมเบิงินะเขากหมายไงเขาว่ากเหมือนกัน,ก,นกับเส้นทางทั่วๆไปนั่นเลยเนาะ จุดมุ่งหมายเขาทั้งด้านหนา้าพุ่นนาะจะขามขวาหน่อยนึงแล้วก็จะเลี้ยวทางกลับขวามือเนาะจะเข้าไปสู่เขตนั่นเลยจะหักหองเลยว่าวิวธรรมชาติและวิถีชีวิตของภาษาชนบอลจุดที่ข่อยจะพาทุกคนไปนี่สวยงามอิเลดเดย์ยับชมน้องกันเดอจะบอพิทูหังเนาะกายขวานี่ไปแล้วก็จะมี หอมทางเข่าเนาะทางกั้มขวามือเป็นทางที่เขาจะไปเขื่อนไฟฟ้าน้ำหมัง3เนาะทางเข่ามากะค่อนข้างที่จะยากในบางจุดเนาะเพราะว่าเป็นทางยางแล้วก็ในช่วงระยะฝนแบบนี้ให้ให้ใหใหฝนตกแล้วก็น้ำขังเนาะทางกะอาจจะเป้เพ้บางจุด อันนี้จะแมนเขตของบริเวณชุมโซนในเขตนี้เปลี่ยนบ้านอาปราษาชนจะอยู่ห่างๆกันเนาะบวกกับไฮนาของภาษาชนในเขตนี้มีความสวยงามเนาะไฮนาสีเขียวไนสิในอ้อมไปเราก็จะเห็นโอ้ธรรมชาติสวยงามหลายและอากาศกด็ดีมาฮอดนี่ฝนตกได้นน่ทุกคนข่อยขี่รถไปน่อยนึงเนาะฝน เฮ hey, ลงมาเลยตอนค่อยออกทางานมาก็คืออยู่ทีซีแงกไฟแดงนวสา์ทันท้องฟ้ายัางแจ่มใสอยู่เนาะยังบบมีฝนตกแต่ว่ามาฮอดบริเวณนี้แล้วท้องฟ้าขึ้มฝนตกเลยมาฮอดแล้วก็ต้องได้ไปต่อเนาะมันได้ก่ายครึ่งทางมาแล้วเนาะ้าจะกลับก็เสียดายเนาะก็เลยต้องลุยต่อเลยแถวนี้ฮธรรมชาติจะสวยงามเป็นพิเศษได เพราะว่าบ้านเฮือนของประชาชนเขียดนี้จะเป็นประชาชนโซนเผาาล้าสูงภาพอาจจะมัว,มวนนหน่อยๆนึงเนาะเพราะว่าเม็ดน้ำฝนติดหนักกล้องฝนกับโบริโตกแห้งดอกทุกคนแต่มันกับตกหยิบๆิบเนาะพราะให้เ้าซ้มยินในตอนเดินทางเท่านั้นเองเอาเนี้ไปก็จะเห็นทงนาสีเขียวเนะาะเห็นภูเขา าสไปจง,อ,งอ,อีกอย่างหนึ่งทางด้านหน้าเขาจะเห็นมู่บ้านของเพามง้งเห็นวิธีซวิตของเพิ่นนี้จะอยู่กันแบบเรียบงายได้ตามสตายของเพิ่นนั้นแหละวันฝึกสามาลาพัานไหมในการกิ่งใบประดับเริ่งเราให้สวยงามเจ้าจะเป็นละดาดี สองฝักงทางก็จะเป็นทงนาบุเลยเนาะทางเข้ามานี่เป็นทางอย่างดีเนาะขี่รถก็บสบายสะดวกสบายจนไปฮอดพูดแลยเนาะเส้นทางอย่างในฮอดหนาเขื่อนน้ำมันสามพูดเลย สัยผู้ผาป่าไม้จึงเขียวสดงดงามสังเมืองลาวหูเมืองสวยงามเป็นการพาทุกคนนอเที่ยวชมในรูปแบบการขับรถไปเลยๆชมวิถีชีวิตสองฝากทางนอนชมความสวยงามธรรมชาติตามสายทางและกับงินสารของประชาชนนี่เพื่อนกันยังใส่ชีวิตแบบใส่น้ำคองนอนน้ำคองตาม สุรปทานมานี่แกแมนมาแต่ถึงภูพุนนอไหลมาเลยเปิดอ่างเก็บน้ําของเขื่อนน้ำมังสามนั่นเองเนาะที่เพื่อนตอออกมานี่กาฮ็ดไทยประชาชนได้นําไส้น้ำบา,าว่าจะเอาไปปลูกพืชพักหรือไส้ในครัวเหอนเนาะาอาจจะมีการอาบน้ำเนาะเพราะว่าบางครั้งก็ยังเห็นเนาะเพื่อนออกมาอาบน้ําอยู่ทีของสุรปทานนาะนนี้เนี่ะถ้าว่าเฮามาสมด้วย ทรงธรรมชาติด้วยตัวเขาเองนี่มันจะสวยงามเลยทุกคนแต่ว่าเขาเบิงผ่านวิดีโอนี่ก็จะโบปานได้เนาะแต่ว่าเขามาเบิงสัมผัสกินอายแล้วเขาจะได้มีกินอายของวิถีชีวิตของภาษาชนจักสิดั่งฟื้นดั่งไฟก็ได้กินควันไฟเนาะได้กินอาอายของขี่งวัวขี่ควายจังสิมันจะแบบมีบรรยากาศที่แบบซื่นะนะซื่นใจนะเวลาเขามาแบบเมย์เมยจากจุดอื่นมาฮอด ในบริเวณนี้ภะษาชซนแถวนี้กันนิสัยดีเนาะเขาเวทักท้ายเวถามทางพระเจ้ากนแนะนําดีแล้วก็บอกเขาไปเนาะถามว่าเขาโบหู้จุดใดเพื่อนก็นบอกคือกันเนาะเกือบว่าทุกสถานที่นาอทีคอยไปแต่ว่าบบหู้เส้นทางคอยก็ได้ถามานํปภะษาชซนจังสิเพื่อนกันบอกเนาะเป็นคนล้ากับนิสัยดีเนาะเขาบบหู้เพื่อนก็นแนะนาบางครั้ง เพื่นพาไปซ้ำกับยังมีเนาะซีบของฟัะสซาชนในเขตนี้เนาะก็จะแมนประกอบอาชีพปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เนะาะเฮ็ดไฮเฮ็ดนาหัวสวนจังสิที่สําคัญเนาะหากว่าเฮาเขี่รถมาตามสุงมซ้อนแบบนี้ให้ระมัดระวังในหน่อยหนึ่งเนาะให้รุดพรความไว้เพราะว่าจะมีเด็กน้อยและกัสัตว์เลี้ยงของเพื่อนนี่จะเลียนตัดถางตัดหนารถเฮาได้เนาะ ไก่เฮาไก่เขตชุมชนมาแล้วก็จะเป็นธรรมชาตริประมาณนี้จะเป็นเส้นทางที่เขาจะขี่รถขึ้นภูนั่นเองอันนี้ฝนหากกะะเซาเนาะธรรมชาติก็จะสดชื่นเนาะสดชื่น้วก็มีแดดออกมาน้อยนึงบรรยากาศดีเห็นเือนซานของปราชาชซนอย่างสิยูตามทงนาตามสายภูที่ แบบเรียบง่ายจริงๆเนาะเฮาเบิ่งแล้วเอ้ยมันสบายหูสบายตาเนาะถ้าว่าผู้ใดมักในการท่องเที่ยวแบบนี้ก็ลองมาเบิ่งเดอ้อหรือจะมาตามวิดีโอของข่อยนี่ก็ได้เนาะเส้นทางก็บ่ได้ไก่แล้วก็บ่ได้ซับซ้อนดอกเนาะเพียงแต,ต่ขี่ม้าตามเส้นทางเลขที่1ินั่นแหละออกจากเมืองไซทานนีมุ่งหน้าเข้ามาสู่เมืองทุรคมแข่งเวียงจันทร์ไม,มาหน่อยหนึ่งกก่บ้านดงมาหน่อยหนึ่งแต่จะมีขวาแล้วก็เลี้ยวกำขวายัางสิมาเลยเนาะ หรือบบงูถามทางเพื่อนก็ได้เนาะเพื่อนก็จะบอกว่าเขื่อนไฟฟ้าน้ำมังสามไปทางไหนเนาะเพื่อนก็จะบอกคือกันเมื่อเฮาได้ขี่รถขึ้นมาได้ระยะหนึ่งแล้วเฮาก็จะเข้าสู่เขตของเขื่อนไฟฟ้าน้ำมังสามเนาะทางด้านน้านี่ก็จะปี๊ป้อมยามเข้าเนาะเฮาขี่เข่ามาตาม เส้นทางขึ้นภูสําไห์เนาะอากาศแหงดีสํานั่นอากาศบริลีสุ์เลยเลยเนาะแหงบวกกับฝนตกมาไม่ไม่จิงสิโออากาศสดชื่นเนาะกินไอของต้นไม้มีความแบบสบายใจเนาะเย็นโล่งใจเราได้ซืบไอเข้าไปอันนี้จะเป็นเป็นอ่างเก็บน้ำของเพ่นนาเขื่อนเนาะเปลี่ยนอ่างเก็บน้ำบ่ใหญ่เนาะ แล้วก็บ,บน้อยสิวาน้อยกับบน้อยสิวาใหญ่กับบใหญ่ฮะนะมันอยู่ในระดับพอดีเนาะนนที่เพิ่นจะเอาน้ำใส้แล้วก็ประสาโนอยู่ที่ลุ่มที่เฮาก่ามาเมื่อกี้นี่เนาะเพิ่นก็ได้สมใส้จากน้ําอ่างเก็บน้าจุดนี้นี่แหละเนาะที่เป็นน้าไหลตามนาเงือนของเพิ่นนั่น แต่ว่าบ้านปัะชาชนบได้มีเพียงเท่านี้เนาะขีขึ้นไปนี้อีกข้ามไปอีกสองหน่วยผู้เนาะก็คือเขตบ้านวังเหือ,อหน้าผาง,ง้อยพูดเถิงคนเนาะยังมีเป็นอีกบ้านหนึ่งเนาะก็คือเป็นอีกชุมชนหนึ่งอยู่ต่มสายผู้เถิงพูดเนาะที่เขาเห็นรถที่เพื่อนเที่ยวขึ้นไปฮะเพื่อนก็คือเพื่อนไปบ้านของเพื่อนนั่นเอง เสว่าเส้นทางในช่วงหน้าฝนแบบนี้เส้นทางก็ค่อนข้างที่จะยากแน่เนาะแล้วก็บ,บวกกับฝนตกน้ําเสาะทางจังเสีใหายทางขาดที่พื้นที่เอาไปนี่เนาะนี่แหละคือจุด ปลายทางจุดมุ่งหมายเนาะที่่อยจะพาทุกคนมาเที่ยวสมก็คือพาทุกคนนี่ขับรถชมภาพบรรยากาศสองฝากทางชมวิถีชีวิตของประชาชนตามสายทางเนาะนี่คือจุดมุ่งหมายที่จะพาทุกคนมานั่นเองเขากลับมาเบิ่งในรูปแบบหล,ลายๆรูแบบเนาะหลายๆวิถีชีวิตหลายๆท้องถิ่นที่แตกต่างกันให้ได้เห็นหลายๆรูแบบนั่นเอง แท้จริงแล้ววิดีโอนี้แมนคอยได้บันทึกเอาไว้ตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วเนาะแต่ว่าบบมีโอกาสที่จะได้ตัดรวกาได้ปล่อยให้ทุกคนนะฮะสมกันเนาะอย่าเข้าใจผิดนวา่าวคอยอฟ้าฝืนการควบคุมการระบาดของไวรัสโควิดเกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ในนคองหลงไม่จันแมนเพื่อนได้มีการปิดเมืองปิดการเข้าออกหากาันร,ระวังเมืองต่อเมืองแข่งต่อแข่งเนาะแมนคอยบบได้ฟ้าฝืน กับกฎระเบียบดังกก่าเดอ้ออันนี้เป็นวิดีโอเก่าเนาะที่ได้บันทึกเอาไว้แล้วหากรนํามาตัดต่อและหากมาปล่อยให้ทานทุกคนได้รับสมนน้ากันเดอ้อนี่อันนี้ก็จะเป็นขอบเขตบริเวณที่เพิ่นผล,ลิตไฟฟ้าเราจะอยู่ด้านทิงพู้นทางกล้ามขวามือนั่นที่เป็นกำแพงสีขาวนี่ก็เป็นขอบเขตห่วงห้ามเนาะห้ามบุคคลนอกเข้าไปด้านใน แล้วก็ยังมีอีกลลหลายๆสถานที่เนาะที่ค่อยจะนําพาทุกคนไปหับสมพาทุกคนไปสัมผัสความสวยงามบรรยากาศอยู่ในนครหลวงเมืองจันทร์แล้วก็อยู่ในต่างแข่งแบบนี้กับฝากทุกคนที่ต่างเอาไว้เดอ้อสําหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบใจนําทุกทานเนาะทีหับสมแล้วก็ติดตามขอขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เดอ้อเอาไว้พอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสําหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดี